รายการชีวิตใหม่เริ่มต้นวันนี้สวัสดีค่ะ รายการนี้เหมาะสำหรับทุกคนนะคะที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันนี้เรานำเคล็ดลับจงชนะความชั่วด้วยความดี และเอื้ออาทรต่อกันและกันมาฝากนะคะ เป็นเรื่องราวของตรอก6ฟุต แปลโดยคุณขจรศักดิ์เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในประเทศจีน เรื่องมีอยู่ว่าในระหว่างที่มีการซ่อมแซมกำแพงบ้าน เกิดมีกรณีพิพาทเรื่องที่ดินทับซ้อนกับบ้านข้างเคียง ก็ตกลงกันไม่ได้ว่าที่ดินที่โต้เถียงกันเป็นของบ้านใครกันแน่ หนึ่งในบ้านทั้งสองหลังเป็นบ้านของท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่ง แม่ของท่านรัฐมนตรีจึงได้เขียนจดหมายถึงลูกที่รับราชการอยู่ที่ปักกิ่ง อยากให้ลูกสั่งการให้ข้าราชการท้องถิ่นออกมาจัดการเรื่องนี้ หลังจากที่ท่านได้รับจดหมายจากแม่แล้ว ท่านรัฐมนตรีจึงได้ตอบจดหมายถึงแม่ข้อความว่า จดหมายแม่มาไกลถึงเพียงนี้ เพียงเพราะเรื่องกำแพง แม่จงอย่าได้แข็งขืน ยอมถอยสัก3 ฟุตจะเป็นไรไป กำแพงเมืองจีนทุกวันนี้ยังคงยิ่งใหญ่ แม้ไร้เงาของจินซีฮ่องเต้แล้วก็ตาม ชีวิตไม่ใช่สนามรบ ไม่จำเป็นต้องเอาชนะคัดค้านกันถึงที่สุด ยอมถอยกันบ้าง ลดการวิวาท เลี่ยงความขัดแย้ง หลังจากแม่ได้อ่านจดหมายที่ลูกส่งมา จึงตัดสินใจย้ายแนวกำแพง ถอยห่างเข้ามาในเขตของตัวเอง3 ฟุต 1 ฟุตของจีนเท่ากับเศษ1/3 เมตร คู่กรณีตระกูลเอื้อย เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์กลายเป็นเช่นนี้ เกิดความละอายใจขึ้นมา ก็เลยถอยแนวกำแพงรั้วของบ้านตนล่นเข้าไปในที่ของตนเอง3 ฟุตเช่นกัน ระหว่างบ้านทั้งสองหลังจึงกลายเป็นตอกกว้าง6 ฟุตที่ผู้คนใช้สัญจรได้ เหตุการณ์ดังกล่าวได้ล่วงรู้ถึงองค์จักรพรรดิคังซีในเวลาต่อมา พระองค์ประทับใจในความเอื้ออาทรและการรู้จักมีความอลุ่มอล่วยต่อกัน อยากให้เป็นแบบอย่างที่ดีของประชาชนทั่วไป จึงทรงรับสั่งมีการสร้างหลักคำจารึกว่าเอื้ออาทรไปประดิษฐานอยู่บริเวณปากตอก จนกลายเป็นที่มาของตรอก6 ฟุตอันโด่งดัง และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อยู่จนถึงทุกวันนี้ หลักจารึกดังกล่าวได้รับการบูรณะในปี 1999 ตัวอักษร2ตัว เอื้ออาทร ยังคงถูกจารึกอยู่เหนือซุ้มประตู เรื่องของตรอก6 ฟุตเกิดมาเพียงเพราะยอมถอยกันคนละก้าว เลยกลายเป็นตำนานของความเอื้ออาทรไว้สอนรุ่นหลัง ซึ่งเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่บ้านของท่านรัฐมนตรีจางทิ้งอี้อาจจะหดหายไปบ้าง คือที่ดินเล็กน้อยที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้ แต่สิ่งที่ได้มาคือความสงบสุขระหว่างเพื่อนบ้าน และชื่อเสียงความเป็นแบบอย่างที่ดีที่ลือไปไกลทั่วปัตตภี ในชีวิตของเรานั้นความเอื้ออาทรเป็นพลังที่แข็งแกร่งไม่มีวันสูญหาย เพื่อนฝูงที่รู้จักมีความเอื้ออาทรต่อกัน จะเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน สามีภรรยาที่รู้จักอลุ่มอล่วย ให้อภัยกันและกัน จะอยู่คู่กันจนชั่วฟ้าดินสลาย ตรอก6 ฟุตอยู่ที่เมืองถงเชินมณฑลอันฮุย ยาวประมาณ100 เมตร ข้อมูลนี้ขอบคุณคุณกระจรศักดิ์ที่แปลนะคะ จากเรื่องราวเก็บประวัติศาสตร์จีน สามารถไปอ่านเพิ่มเติมใน Facebook ห้องสมุดปริ้นได้ค่ะ วันนี้เราจึงหยิบยกข้อมูลนะคะ การตอบแทนความชั่วมาเล่าให้ฟัง การตอบแทนความชั่วทำได้2รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรก ก็คือเป็นกฎพื้นฐานเลยของสังคมยุคโบราณ ก็คือการแก้แค้นในลักษณะตาต่อตาฟันต่อฟัน ซึ่งถือเป็นความยุติธรรมของคนยุคสมัยนั้นนะคะ ที่ถือว่าเท่าเทียมและเสมอภาค ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ซึ่งในช่วงนั้นเขามีความเชื่อแบบนั้นและเข้าใจแบบนั้นค่ะ รูปแบบที่2นะคะ เกิดขึ้นในสมัยพระเยซู พระองค์ได้ปฏิรูปหลักคำสอนและก็วิธีการปฏิบัติของยุคสมัย ด้วยการนำเสนอกฎแห่งความรักและการให้อภัย พระองค์ตระหนักว่าความชั่วไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยความรุนแรงและการแก้แค้น แต่ความชั่วเอาชนะด้วยความดี ความรักและการให้อภัย กฎการแก้แค้นตาต่อตาฟันต่อฟัน ส่งผลกระทบมากมาย เช่น การเอาคืนไม่สิ้นสุด กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน เกลียดชัง หวาดระแวง ขาดความไว้ใจกัน กลัวคนอื่นมาทำร้ายตนเองอยู่ตลอดเวลา แต่การที่เราเรียนรู้ที่จะให้อภัย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการมีความสุข สุภาษิตของแอฟริกากล่าวไว้ว่า ผู้ที่ให้อภัยยุติความขัดแย้ง นำมาซึ่งสันติสุขอย่างน้อยก็ภายในใจเรา อีกทั้งการให้อภัยยังเป็นเครื่องหมายแห่งความรักแท้ที่แท้จริง ในพระคัมภีร์โรมบทที่ 12 ข้อ 17 ถึงข้อ 18 กล่าวว่า อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเลย แต่จงมุ่งกระทำสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี ถ้าเป็นไปได้คือ เท่าที่เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน คำสอนนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติกับทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเลือกปฏิบัติกับใครบางคน เพราะว่าพระเจ้าก็บอกว่า อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเลย งั้นเราไม่สามารถเลือกปฏิบัติได้ แต่จงมุ่งกระทำสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี ไม่ใช่บางคนเห็นว่าดีนะคะ ใครๆก็เห็นว่าดี แต่ถ้าเป็นได้คือเท่าที่เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน ในโรมบทที่ 12 ข้อ 20 ถึง 21 กล่าวว่า แต่ว่าถ้าศัตรูของท่านหิว จงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำ จงให้น้ำเขาดื่ม เพราะว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับมาคืนดี อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี ทำไมเราต้องทำแบบนั้นนะคะ ยกตัวอย่างก็คือถ้าศัตรูหิว จงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำจงให้น้ำเขาดื่ม ถ้าทำแบบนั้นเราโง่หรือเปล่านะคะ ไม่ค่ะพระเจ้าบอกว่า จะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับมาคืนดี อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี และถ้าผู้ใดก็ตามที่ตอบแทนความดีด้วยความชั่ว เมื่อเราทำดีไปแล้ว แต่เขายังทำไม่ดีกับเรา และจะเกิดอะไรขึ้น ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 17 ข้อ 13 กล่าวว่า ถ้าคนหนึ่งคนใดทำชั่วตอบแทนความดี ความชั่วจะไม่พลาดจากเรือนของคนคนนั้น ถ้าใครก็ตามนะคะ ที่มีคนทำดีกับเรา หรือเราทำดีกับเขา แต่ได้รับผลตอบรับกลับมาเป็นความชั่ว ความชั่วนั้นจะไม่พรากไปจากคนที่ทำ มันจะสร้างความทุกข์ ความวุ่นวาย และปัญหามากมายให้กับชีวิต ช่อง SSK Channel รายการชีวิตใหม่เริ่มต้นวันนี้ เคล็ดลับนะคะ จงชนะความชั่วด้วยความดี และจงมีความเอื้ออาทรต่อกันและกัน คุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ ช่วยเม้นต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ